หนึ่งพันหกสิบเก้า ก็ตัณหาว่าเราพึงเป็นอย่างนั้นด้วยรูป ละถึง หรือวิญญาณนี้บ้างคืออย่างไร คือ ตัณหาที่เกิดขึ้น เพราะเปรียบเทียบกับคนอื่นว่า เขาเป็นกษัตริย์ เราก็พึงเป็นกษัตริย์ด้วยรูป ละถึง หรือวิญญาณนี้บ้างเหมือนกัน หรือเขาเป็นพราหมณ์ เราก็พึงเป็นพราหมณ์ด้วยรูป ละถึง หรือวิญญาณนี้บ้างเหมือนกัน ละถึง หรือเขามีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ เราก็พึงมีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ ด้วยรูป ละถึง หรือวิญญาณนี้บ้างเหมือนกัน อย่างนี้ชื่อว่า ตัณหาว่าเราพึงเป็นอย่างนั้นด้วยรูป ละถึง หรือวิญญาณนี้บ้าง หนึ่งพันเจ็ดสิบ ก็ตัณหาว่าเราพึงเป็นโดยประการอื่นด้วยรูป ละถึง หรือวิญญาณนี้บ้าง คืออย่างไร คือ ตัณหาที่เกิดขึ้น เพราะเปรียบเทียบกับคนอื่นว่า เขาเป็นกษัตริย์ เราไม่พึงเป็นกษัตริย์เหมือนเขาด้วยรูป ละถึง หรือวิญญาณนี้บ้าง หรือเขาเป็นพราหมณ์ เราไม่พึงเป็นพราหมณ์เหมือนเขาด้วยรูป ละถึง หรือวิญญาณนี้บ้าง ละถึง หรือเขามีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ เราไม่พึงมีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ เหมือนเขาด้วยรูป ละถึง หรือวิญญาณนี้บ้าง อย่างนี้ชื่อว่า ตัณหาว่า เราพึงเป็นโดยประการอื่นด้วยรูป ละถึง หรือวิญญาณนี้บ้าง